มิจฉาชีพนี้ใช่ไหมครับผมเขาเข้ามาพร้อมกับพี่มะตูมนี่แหละครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้จักกับมะตูมมา 2-3 ปี แล้วก็บอกมะตูมว่ารู้จักกับผมมา 2-3 ปีสนิทสนมกันแล้วเลี้ยงดูปูเสื่อกันมา แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็เป็นการแนะนำให้รู้จักแล้วพาไปทำธุรกิจนั่นนู่นนี่ แล้วที่สำคัญเลยพาไปที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ลงไปดูตู้เซฟเพื่อใช่พาลงดูตู้เซฟแล้วมีการปั๊มลายนิ้วมือเพื่อแสดงถึงความรวยตัวเอง หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็บอกว่าเขามีธุรกิจตัวหนึ่งเขาชวนผมทำธุรกิจคอลลาเจนเขาผมทำธุรกิจอยู่แล้ว ผมทำธุรกิจคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่เขาแล้วก็ธุรกิจเมโสที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นเจ้าเดียว แล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกขอซื้อหน่อย ขอซื้อเมโสไปขายที่ลาวพอขอซื้อเมโสไปขายที่ลาวปุ๊บโอเค ผมก็ว่าขอทำใบสั่งซื้อทั้งหมดเลยแต่
นางเป็นเจ้าของคลินิกที่ลาวด้วย
ใช่ แล้วนางบอกว่านางเป็นเจ้าของคลินิกที่ลาว แล้วทีเนี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเมโสผมจะเข้ามีนามันยังไม่เข้า
มันโชคยังดีไง
ใช่โชคยังดี แล้วทีเนี้ยมันก็บอกว่าจะเอาคอลลาเจนแทน หาคืออยากมีสัมพันธ์ที่ดีกับเรา เข้ามาเพื่อจะซื้อทุกอย่างแล้วก็ขอซื้อคอลลาเจน20,000กล่อง พอ20,000กล่องขายในไทย แล้วทีเนี้ยอยู่ดีก็มาขอซื้ออีก50,000กล่องไปขายที่ลาว แล้วก็บอกว่ามีจอที่มีสื่อทีวีรายการทีวีประมาณ
ของรายการทีวี
6 ช่อง รอเราอยู่ที่ลาวเรากำลังจะดังแล้วเราจะปังไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เอารถมาไว้กับผม
ใช่
เอารถมาให้คือว่าจะให้เป็นการซื้อขาย ปอชบ็อกเซอร์เนี่ยราคามัน4-5 ล้าน 5 ล้าน
ค่ะ
มันขายให้ผมแค่2 ล้าน 5แล้วผมว่าแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ายังไม่อยากได้นะเริ่มแรก แต่เขาบังคับยัดเยียดเพราะว่าเรามีธุรกิจร่วมกันอีกเยอะเลยไม่ต้องกลัว เรื่องเงินแค่นี้เสียตังค์เขาใช้คำพูดนี้แล้วผมว่าเออเราก็รับไว้ แล้วให้เอาผ่านไปอีกคันหนึ่งมูลค่าล้านหนึ่งแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ
นาฬิกาด้วย
แล้วนาฬิกา มีนาฬิกาปาเต้ Aquanaut ผมน่ะเขาซื้อเขาพาพวกผมมาไปดูในโชว์ในศูนย์เลย
พนอ
ในช็อปเลยแล้วว่าจะมีการซื้อนะเขาซื้อมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาให้อย่างเนี้ยเออเขาเลยขายให้ผม2
ในช็อปเลย
ล้าน5 5 2,500,000แล้วทีเนี้ยเขาบอกมาจำก่อน500,000เดี๋ยวมีเงินผู้ใดเข้ามาใช้ แล้วผมก็เราก็ไม่เอะใจเพราะเขาดูรวยมากเขาซื้อเพนท์เฮาส์ประมาณ10กว่าห้องเรียงกันเลย คือแบบ
รวยมาก
ขับรถหรู
รวยมาก
อ่ะ
ขับรถหรูซุปเปอร์
รวยจนพวก
ขับรถหรู
คาร์
เราแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้
ไม่ซ้ำกัน
ใช่ครับผมมีลัมโบกินี่มีพาราเมล่ามีบ็อกเซอร์มี
เลย
คุณรู้
โอ้มีทุกอย่าง
ที่สำคัญที่ก้งแบบว่าที่ก้งให้ความสนใจเขามากเพราะว่าเราก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไงแล้วก็แบบ
อูรุตด้วย ใช่
คือทั้งคอลลาเจนของก้งเองอ่ะก็กำลังออกแล้วเนี้ยพอนางเห็นช่องทางอะค่ะ อันนี้อยากจะเตือนอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่ที่โดนก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็จะเป็นคนที่ผลิตขายของออนไลน์นะคะคืออย่างก้งเนี่ย
ใช่
คอลลาเจนเนี่ยกำลังจะออกและทีนี้เหมือนนางรู้นางก็เอาช่องทางเนี้ยนางบอกว่า250,000
เข้ามา ใช่
250,000 กล่องใช่ไหมจะไปขายที่ลาว
แล้ววันนั้นเปิดตัววันที่ 25 ธันวาเปิดตัวแล้วเขาแบบมันดังมากแล้วมันหมดภายในแป๊บเดียวแล้วทีเนี้ยเขาเลยว่าเอาอีก200,000เลย
เปิดตัวด้วย ใช่ เราสงสัยตั้งแต่วันเปิดตัวคอลลาเจนอ่ะตัวเปิดตัวแก๊ปคอลลาเจนอ่ะ
แล้วแบบก็ว่าเอาอีกล้าน เออ
นางไม่มาแต่นางสั่งเราอ่ะ200,000
อืม 200,000
200,000กว่ากล่องแล้วบอกว่าจะไปขายที่ลาว
แต่ผัวนางบอกขอล้านหนึ่งนะ ผัวนางบอกว่าล้านหนึ่ง
ล้าน เออผมบอกล้านหนึ่ง
ผัวล้านหนึ่งแต่ผมบอกว่าไม่ได้ผมผลิตไม่ทันโรงงานมันเยอะไปมันกระทันชันชิดแล้วโรงงานก็ไปสั่งเครื่องมือเพิ่มอีก3เครื่องเพื่อมาลงทุนมาตรงนี้ให้กระทบถึงโรงงาน
ใช่
คือหลาย ๆอย่างทำให้เราเชื่อใจ
อย่าง 250,000
ใช่
อย่าง
เรื่องเงิน
ใช่
250,000นี่คือเขาโอน
ด้วยรถด้วยธุรกิจด้วย
250,000 เนี่ยคือเขาโอนเงินมามัดจำไหมครับหรือว่าสั่งเปล่า
จำนวนกล่องค่ะ
เขาอะจำนวน
จำนวน
ใช่จำนวนกล่อง
กล่อง 200,000 แต่ว่าจำนวนเงิน30 ล้านเขามีการตีเช็คให้เลยแต่ขอเช็คคืนแล้วก็เพิ่มเงินให้อีก10
ใช่
ล้านฟรี
อ่ะ
ฝั่งคุณก้งเคยได้เงินจากเขา
เคยได้เห็นตัวเงินจริง
บ้างไหม
ๆไม่เคยเลย
หรือได้มาหรือผ่านไป
ไม่เคย
ไม่เคยเลยได้แค่ทองมา
ได้กับ
อ่า
กับเช็คอะกับเช็ค
รถ
ได้กับเช็คกับ30
30ล้าน
ล้านแค่นั้นแล้วก็ได้นาฬิกาได้รถ
เช็คเด้งด้วย
แล้วผมก็ยอมรับว่าพอผมเจอวิกฤตแบบนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็มันไม่รู้เรื่องเลยเราไม่รู้เรื่องเลยเราก็คือคนบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่เพิ่งแบบมีอยู่มีกิน
ใช่ เป็นเพิ่งมาเป็นนักธุรกิจ
แล้วทีเนี้ย รถที่เราเก็บไว้อะของโจรไหมนาฬิกาที่เราเก็บไว้
กลัวไปหมดเลย
ของอะไรแต่ว่าที่แน่ๆคือ
คือไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลย
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยคือนาฬิกาพอจับพอเรากลับมาดูอีกรอบนึงมันของปลอมที่ว่าของปลอมเรารู้เราจะทำยังไงเรารู้แล้วคือมิจฉาชีพแต่ว่าเรายังตีเนียนกับมันอยู่ไงพี่คือมันเรามาเพิ่งมาแตกหักกันวันนั้นนะ
ใช่
เราเพิ่งมาแตกหัก
วันที่ในคลิปเลย
โอ้ยนางไฮโซมากนางบอกว่านางเป็นเจ้าของคลินิก20สาขาที่ลาวแล้วเราอ่ะเป็นนักธุรกิจในไทยเรากำลังทำคลินิกกัน
ใช่ เออนางไฮโซมาก 20 สาขาที่ลาว ถูก
อ่า
อยู่
ใช่แล้วเขาไปเที่ยวแบบเนี้ยเขาก็แบบใช่
ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกับเซเลบต่างๆแล้วนางมาบอกก้งว่านางจะซื้อเมโซเราไปลงที่ประเทศลาว
อืม
อ่ะ
แล้ว
ใช่
คุณก้งช่วยจัดแจงนะ8
พอ
ล้านที่เราเสียไป
เสีย
กับอะไรบ้างอธิบายเป็นขั้น
กับอะไรบ้าง
ค่าทอง 250 บาทมันพี่
ข้อ
ประมาณ 6 ล้านประมาณ6.2
ทนายช่วยบอกหน่อยนะ
ล้านค่าทองอะนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของการวางมัดจำในเรื่องของรถ
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วอีกหลายๆใบเบี้ยเรียทางก็คือว่าเป็นเรื่องของการใช้เงินที่สุรุ่ยสุร่ายของเขา
ค่ะ
ในการที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็จะบอกว่ารู้จักดาราแล้วก็ นักธุรกิจที่ดังในการที่เขาเนี่ยเข้ามาตีสนิทเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก
อืม
คือขับรถหรูแต่ละคันเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ
นะครับเข้ามาเนี่ยแล้วก็เวลาพาไปกินข้าวเนี่ย
เทอร่า ใช่
ปิดร้านเนี่ยครับคือประมาณ 500,000 บาทจ้างนักร้องดังมาแล้วเข้ามาคุยกัน
ปิดร้านเลี้ยงเลย 500,000 600,000
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
จริงๆคุณก้งได้ติดต่อคุณมะตูมไหมครับว่าพอรู้เขาเป็นมิจฉาชีพหรือว่าก่อนหน้านี้ที่เขาติดต่อว่าเขารู้จัก
อ๋อคุยกับทนายเลยเริ่มแรกคุยกับทนายบอกว่าจะขอจะเอายังไงดี
คือจริงๆเบื้องต้นเราต้องหาคืออย่างนี้เขามีของมะตูมเนี่ยครับมันมีเรื่องว่ามีการแอบอ้างมะตูมบ่อยมาก
อืมอืม
อ้างชื่อพี่ตูม
ใช
พออ้างเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นเหมือนเครือข่ายคล้ายๆเหมือน
่ใช่
คล้ายๆฟอเร็กครับพิงกี้ก็มีเกี่ยวข้องด้วยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เบื้องต้นผมก็มีการตรวจสอบว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถก็ดีรถเช่ารถหรูหรือว่าแม้กระทั่งดาราหรือนักธุรกิจที่เขามีการแอบอ้างรวมถึงการซื้อทองเนี่ย250
อืม
ล้านเนี่ยเขาอ้างถึงของนายกสมาคมค้าทอง
ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่าทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นขบวนการเดียวกันหรือไม่ก็มีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการประสานกับทางเลขาของทาง
กระบวนการเดียวกัน อืม
มะตูมนะครับนะฮะคราวนี้พอเวลาเราประสานกันเนี่ย
อืม
เรามาคุยกันพอคุยกันเนี่ยมะตูมเจอเหมือนเรา
ค่ะ
มะตูมก็รู้สึกว่าทางก้งเนี่ย
ก็เป็นมิจฉาชีพกงก็เป็นมิจฉาชีพต่างคนต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็น
หลอกเขาเหมือนกันเป็นมิตรเหมือนกัน
ต่างกลัวกลัว
มิจฉาชีพต่างกลัว
กลัวกันเอง
กันเอง
ใช่จุดใช่ครับผมจุดที่ผมฟ้องผมจะไม่ฟ้องนะเริ่มแรกผมว่าจะไม่ฟ้องผมจะอยู่เงียบๆของผมไปเพราะว่าแต่ว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีข้อความของเลขาที่พูดถึงเรื่องการข่มขู่อารมณ์เหมือนกับว่า
ใช่
จะเรียกว่าข่มขู่ได้ไหมที่เขาบอกเขาเคยฆ่าคนมาก่อน
ก็มีหลักฐานการแชทอยู่
เขาคือแบบนี้ มีหลักฐานการแชทอยู่ว่าเขาเคยฆ่าคนมาก่อนแล้วเราเลยหวาดกลัวเขา
เก็บหลังบ้าน
พาทีมเขาพาหุ้นส่วนผมอะไปเจอกับนายกสมาคมผู้ค้าทอง ไปศูนย์ราชการจอดรถ VIP ไป สำนักงานธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็แบบพนักงานกราบการทุกคน
ธนาคารแห่งหนึ่ง
ใช
เหมือนเขาคือคน VIP คนแล้วไปโรงแรมแห่งหนึ่งอันนี้ยังไม่พูดอาจไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
่ ไม่ต้องพูดชื่อโรงแรมแล้วกันเอาว่าไปโรงแรมหรู
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมนั้น เออเขาเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของที่ดินโรงแรมนั้นเป็นหุ้นส่วน
เออ
แล้วเขามีเป็นผู้ถือหุ้นประมาณ 600แบบเยอะมากเป็นพันพันล้าน
คือมันรวยมากอ่ะ
อืม
แล้วมีเบอร์โทรของธนาคารแห่งนั้นจะโทรเข้าหาบ่อยๆโทรเข้าหาเรื่อย
พูดหลักร้อย ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องของเบอร์ธนาคารเนี่ยมันจะมีเบอร์02แล้วก็มีเลข 777หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเขาเป็นการเซตมาอันนี้ผมได้คุยกับทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ยมีการโทรเข้ามาเนี่ยซึ่งการตั้งค่าเบอร์02เนี่ยผู้เสียหายได้มีการมาแจ้งผมมาว่ามีการตั้งชื่อ02แล้วเว้นวรรคแล้วก็มีเลข777แล้วมีให้บุคคลอื่นเนี่ยโทรเข้ามาแล้วมีการคุยว่า
ๆอืม ค่ะ เออ
ค่ะ
เงินในธนาคารเนี่ยกำลังจะอนุมัติ
อืม
ผู้เสียหายได้ฟังก็เชื่อ
อืม
อืม
นั่นหมายความว่าทนายเชื่อว่ามีเป็นขบวนการไ
อ่ะอย่าง
คือเป็นกระบวนการ
ม่ได้เพียงคนเดียวแน่นอน
เป็นขบวนการ
คือจริงๆเป็นกระบวนการเพราะว่ายกตัวอย่างนะครับว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมได้อายัดไว้ก็คือว่าเป็นกุญแจตู้เซฟ
ค่ะ
ธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งณขณะนั้นเนี่ยคุณก้งเนี่ยเขาให้เอาตู้เซฟเข้ามาเขาพาไปที่ธนาคารแล้วก็พาลงไปชั้นใต้ดินตู้เซฟเนี่ยเขาบอกว่ามีเงินอยู่ประมาณ1,000 บาท
พันมีทอง
เป็นมีทองฮะมีทองประมาณ 1,000 บาทซึ่ง1,000
ทองพันบาท
บาทเนี้ยก้งถือไว้เลย
ใช่
พอถือไว้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินที่ก้งลงมาประมาณ6ล้านกว่าบาท250
ถือกุญแจไว้
บาทนะครับทองที่ลงไว้เนี่ย รวมเป็นเงินประมาณ2 6 6 6 6 ล้านกว่าบาทนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยก้งถือไว้เลยถ้าไม่ได้มาขายเอากุญแจไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่ได้เราจะไปขายกุญแจแต่รหัสไม่ได้ไม่มี
ใช่ ใช่ รหัสไม่มี
ไม่สามารถทำได้ผมถึงได้มีการแจ้งความฉ้อโกงแล้วก็มีการอายัดตรงนี้ไว้ก่อน แต่
ในช่วงอายัดเป็นช่วงแบบวินาทีแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยครับเพราะว่า ทนายก็วิ่งอายัดผมก็ทนายก็วิ่งอายัดเขาก็วิ่งขอกุญแจใหม่
เขาก็วิ่งไปขอเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนกุญแจใหม่
กับธนาคารซึ่ง มันเชื่อเฉือนกันมากเพราะว่าช่วงที่ก้งโดนแบบประมาณสิ้นปีประมาณ30 ธันวาก้งไม่ได้ไปปีใหม่เลย
ไม่ได้ไปเลยร้องไห้ใช่
คือร้องไห้เหมือนจะฆ่าตัวตายคือเสียงไม่ใช่แบบนี้
ใช่
จาก
หาย
ทาง
ไม่สู้
ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
ที่เวฟ
ใช่คือ
แนะนำมาก็คือว่า
ใช่เราไม่สู้เลยวันนั้นเราแย่มากแล้วก้งก็เลยแบบว่าแล้วก็คือปรึกษาใครก็ไม่ได้แล้วปรึกษาทนายทนายก็บอกว่าให้เอารถไปคืนหลายที่บอกให้เอารถไปคืนเพราะว่าเดี๋ยวเขารับไปรับของโจรแต่พอได้คุยกับทนายเบียร์ทนายแบบว่าเอาไว้ก่อนมีอะไรบ้างเอาไว้ก่อนมาไว้ที่พี่เดี๋ยวพี่จะยึดได้หมดทุกอย่างแล้วก็เราดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อให้มาเอาของคนอื่นมาเราก็จะทำเป็นการยักยอกเราก็คือเราเป็นผู้บริสุทธิ์ย้ำว่าเราคือผู้บริสุทธิ์นี่คือพลังที่ส่งมาให้ก็เราก็บอกว่าเราต้องทำแบบนี้
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วพอไปบอกมาตูมแล้วแบบให้มาช่วยวางแผนกันอะไรยัง
จริงๆคิดว่า
บอกมา
ไงคะ
บอกพี่มะตูมแล้วก็คือนั่งคุยกันเลยทั้งสามคนพวกเราทั้งหมดก็นั่งคุยกันว่าเอายังไงกันดีพี่มะตูมเราว่างั้นแบบนี้ดีกว่า
ใช่ นั่งคุยกันในห้องครัวของร้านอาหารมะตูม
ใช่ใช่แล้วมะตูมก็บอกว่าไปเจอกันที่ร้านโนเนียนะเดี๋ยวปิดร้าน
ก่ อนที่
ใช
แล้วก็
จะมีการวาง่แผนเนี่ยเรามาคุยกันประมาณ3รอบ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเรามีการตั้งกลุ่มไลน์กันมีการแชทมีการส่งหลักฐานมาโป๊ะแตกว่าแต่ละคนเนี่ยมีการถูกแอบอ้างต่างคนต่างไม่ไว้วางใจกันซึ่งเรามาคุยกันแล้วเนี่ย สรุปคือคุณมิจฉาชีพจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเลยก็คือว่ามาตูมก็คือว่า
อืม
มาตูมดีมาก
มะตูมดีมาก
น่ารักมากก็คือว่า
ใช่
น่ารักมาก
ใช้พื้นที่ในร้านของตัวเองเนี่ย
ยอมปิดร้านตัวเองให้เราเลย
คื อปิดร้านแล้วก็คือเซตเรื่องขึ้นมาแล้วบังเอิญเนี่ย
แล้วยิ่ง มั่นใจเรื่องกำไร EM
จริงๆแล้วเรื่องนี้คือว่าเรามีการเซตระบบทั้งหมดให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยพอเราได้มีการแจ้งความไปแล้วเนี่ยเราทราบว่าเขามีหมายจับเขามีประมาณ9หมายจับแต่ว่าเขาถอนทุกหมายจับเหลือหมายจับเดียวอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
อืม
สน.แห่งหนึ่งแล้วก็ไปอ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีหมายจับเนี่ยเรามีการเซตระบบก็คือว่าเราไปแจ้งทางสน.บางซื่อซึ่งตำรวจน่ารักมากตำรวจให้ความร่วมมืออย่างดีและให้ความเป็นกลางเราก็ไปแจ้งว่าบุคคลคนนี้มีหมายจับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้เข้ามาในร้านโดยการจัดเซตของมะตูมและทางโก้งและทางทีมงานทั้งหมดพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีการบอกตำรวจให้เข้ามาจับระหว่างที่จะเข้ามาจับเนี่ยก็เป็นคลิปตามภาพ
อืม
ใช่ต้องขอบคุณ
คือวันนั้นก็คือเป็นการกระทำการโดยถูกกฎหมายใช่ไหม
อย่างถ้า
ถูก
คะ
ถูกกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราจะเซฟว่าหมายจับที่หมายจับได้มาเนี่ยแต่
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าของก้งเนี่ย เป็นหมายจับในคดีอื่นและของเราเนี่ยเราฟ้องที่สน.อื่น
ก็ไม่ใช่มาจาก
ค่ะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยเราต้องทำในกระบวนการที่มันต้องกระชับและก็ต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถูกต้องตามกฎหมายผมก็เลยได้หมายจับมาแล้วเนี่ยเป็นของที่อื่นด้วยผู้เสียหายรายอื่นแต่เราต้องบอกว่าก้งเราต้องแลกกันนะเ
ค่ะ
แรก
พราะว่ามันเป็นหมายจับของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราเนี่ยเพิ่งออกหมายเรียกครั้งแรกไปเอง
อืม
การจับมาเนี่ยเราตำรวจพื้นที่สน.บางซื่อเนี่ยก็น่ารักจับมาแล้วเขาต้องส่งสน.พื้นที่ที่มีมูลคดีเกิดขึ้นที่เขาไปทำความกระทำความผิดนะฮะที่ก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ทนายครับทนายรู้สึกไงหลายคนมองว่ามันกระทำการเกินกว่าเหตุไหมมีการเอาน้ำเทมีการดึงเขามาถ่ายเป็นคลิปอาจารย์อย่างเงี้ยตรงทางนี้มันผิดข้อกฎหมายไหมครับทนาย
เกินกว่าเหตุ อา
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการตกลงกันนะฮะจะบอกว่าเป็นการดูหมิ่นหรือว่าเป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือว่าเป็นการหมิ่นประมาทหรือว่าเป็นการเหยียดหยามอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการเซตระบบซึ่งเป็นการบุคคลสองคนเนี่ยเขามีการตกลงกัน
ค่ะ อืม
อืม
คือเขามีการจัดเรื่องมาไม่ได้หมายความว่าเราจัดเรื่องแล้วเราเข้าไปรุมเขาก็คือว่ามีเรื่องว่าระหว่างทางเนี่ยตามคลิปมันมีอยู่แค่นั้นแต่เรื่องจริงๆคือ
ค่ะ
มิจฉาชีพเนี่ยนะเขาได้มีการติดต่อก้งมาตลอด
ค่ะ
ติดต่อเพื่อให้เข้ามาหาก้งบอกว่าโอเคอยากเจอไหมประโยคแรกเราจะเห็นว่าคลิปแรกที่บอกว่ามาเจอเนี่ยนัดมาเจอใช่ไหม
อืม
อืม
ซึ่งเวลามาเจอกันแล้วเนี่ยการที่ก้งเนี่ยเข้าไปทำเนี่ยมันเป็นด้วยอารมณ์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเกินไหมมันไม่เกินหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่เราไปเปิดเจอกำไล EM เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าคุณจะมาทำธุรกิจกับเราหลอกเงินเราไปมันเป็นเรื่องของโมโห
ใช่
ในการที่โมโหของคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำณขนาดนั้นเนี่ยคือ เราพยายามบอกเลยว่าก้งต้องไม่แตะตัว
อืม
ต้องไม่ทำร้ายร่างกายไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ตอนนั้นผมว่ามันไม่ได้เกินเลยไปมันเป็นแค่เรื่องว่ามันเป็นเรื่อง
ค่ะ
คนสองคนทะเลาะกันแล้วมันมีการ วิวาทะกันเท่านั้น
ณวัน
แล้วผมอย
แต่เรามองว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นี้เชื่อว่าณ
ากถาม
เพราะเหมือนเออ
จริงๆผมอยากถามสังคมกลับคืนเลยนะว่า เงินที่เขาโกงผมไป8 ล้านเนี่ยแล้วผู้เสียหายที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาผมเอาตัวเองมาเสี่ยงตัวเองมาสู้แบบเนี้ยแล้วให้มันเป็นเรื่องดังคนจะตาหน้าหรือจะด่าผมก็ตามเนี่ยเพื่อตีแผ่เรื่องราวเหล่านี้ออกมาแล้วมีผู้เสียหายที่ผุดขึ้นมาภายในคืนนั้นอีกประมาณ100 กว่าล้านน่ะ
โดนไป100 ล้าน
การที่ปิดประตูหรือว่าจะใช้คำว่าปิดประตูตีแมวก็พูดไปได้หมดกักขังหน่วงเหนี่ยวขึ้นมาเพื่อ เอาตรงให้คนคนนี้เป็นที่ประจักษ์ว่านี่คือมิจฉาชีพ มันร้ายแรงไปหรือเปล่า
คืออย่างนี้
แล้วเงิน8 ล้านที่ผมจนกว่าจะหาไปได้
ณ วันนี้เรา
มันสูญเสียไปมัน
ถ้าจะบอกว่าเป็น
อะไรร้ายแรงกว่ากัน
เรื่องที่กักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยต้องบอกก่อนข้อกฎหมายเนี่ยคือว่าต้องกักขังโดยปราศจากอิสรภาพ
ค่ะ
อืม
แต่เขาเนี่ยเขามาถึงเนี่ยที่ร้านแล้วการกักขังคือไม่มีใครกักขัง
ค่ะ
คลิปที่มะตูมออกมาคือดักเขา
อืม
ตำรวจอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเดินได้
ที่มันเริ่มรุนแรงอ่ะเขาทำท่าเหมือนจะหนี
เขาสามารถเดินแต่ว่าที่เรากันเขาไว้หรือคุยกันไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นการกันแล้วคุยว่าเอายังไงรถสองคันที่ได้มาจริงๆแล้วมันเป็นรถของคุณหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพอเรารู้ว่ารถที่ได้มาเนี่ยเขาบอ
ใช่
อืม
กว่าเอามาฝากไว้เป็นประกันในเรื่องของการ ลงทุนทอง
ค่ะ
สุดท้ายเขารับมาว่า รถสองคันนี้เป็นรถเช่า
เช่า
และเช่ารายวันด้วย
ใช่
ใช่รายวัน
เช่าวัน
โดน
เอามาจัดฉากใช่ไหม
ละประมาณ 40,000
ใช่แล้วก็ผู้เสียหายก็เกิดขึ้นภายในวันนั้นอีกด้วยหนึ่งคน
ซึ่งการเสียสละของก้งและมาตูมเนี่ยซึ่งและทีมงานเนี่ย
ครับ
แม้จะเขาโดนสังคมเนี่ย ตาหน้าว่าโอเคมีการจัดฉากขึ้นมาแต่ว่าณขนาดเนี้ยโดยแค่ข้ามคืน
ทำการเกินเหตุเกินกว่าเหตุ
ครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายติดต่อมาไม่ว่าจะทางก้งนะครับทางคลินิกของคุณเวฟแล้วก็ทางผมด้วยเองส่วนตัวเนี่ยติดต่อมาเป็นประมาณ20กว่าผู้เสียหายลักษณะในการหลอกล่อหรือหลอกลวงฉ้อฉลใช้อุบายเนี่ยเหมือนกันคล้ายกันไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
การแบบการ
ตีสนิท
ออง
การทองอองทองหรือว่าหวยลอตเตอรี่หรือว่าหน้ากากอนามัยที่เป็นคดีมาหลายปีแล้วไม่มีความคืบหน้า
ถุงมือด้วย
ถุงมือด้วยเขาเป็นคดีมา2-3
อืม
ปีไม่มีความคืบหน้าแล้วโจรคนนี้ยังลอยนวลแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมได้แล้วออกงานสังคมได้แล้วก็โกงคนนั้นคนนี้ได้อ่ะผมก็คือยอมไม่ได้จริงๆอันนี้เราไม่อยากจะเอาดีเข้าตัวแต่เรารู้สึกว่าต่อให้ผมออกมาต่อสู้แบบเนี้ยแน่นอนว่าเงินผมได้คืนยากมากมันไม่ให้แน่นอนมันก็ยอมต้องสู้ให้ถึงที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าการที่จับมันเข้าคุกได้แล้วก็ไม่ทำให้มันออกมาหลอกคนอื่นได้แล้วมาทำความเสียหายให้คนอื่นได้อะผมพอใจมากแล้ววันนี้ผมมาที่สำนักข่าวแล้วมีผู้เสียหายวิ่งเข้ามากอดขอบคุณมากนะครับคุณก้งขอบคุณมากนะพี่มะตูมขอบคุณ
ใช่ ใช่ มีค่ามากกว่าเงิน8 ล้านอีก
ขอบคุณทุก พี่ใบขอบคุณทนายทุกคนขอบคุณทุกคนที่ช่วยมันมีค่ามากเพราะเราคือแสงสว่างให้กับคนที่มืดมิด
เขาใช้คำว่าฟ้าเปิด
ใช่ฟ้าเปิดแล้วเขาบอกว่าเขาจะสู้ไปถึงที่สุดแล้วมี
ใช่
เรากำลังจะไปที่ DSI กัน
ค่ะ
และตอนนี้ผู้เสียหายคือมีการรวบรวมได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
เราจะไป DSI ตอนนี้มีเข้ามาแล้วก็ปฏิเสธไป2 คนที่ไม่มาเพราะว่า
20 กว่าคน 20กว่าราย
20กว่ารายเพราะตอนนี้เขาโดนจับอยู่แต่เขาใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อโทรเคลียร์กับคดีเล็กๆว่าไม่อยากให้มา2
คือณตอนนี้ใน
ใช่กลัวเรา
ไม่ใช่อะไรเล็ก
คดี
รวมกัน
แต่
อื่นเนี่ยที่เรา
เยอะ
ใช่
ออกหมายจับมาเนี่ยมีการส่งตัวไปที่จังหวัดศรีสะเกษสน.พื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับณตอนนี้เขายังไม่ได้รับการประกันเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดีผู้กำกับมีการคัดค้านการประกันตัวณตอนนี้ส่งตัวไปที่เรือนจำนะครับก็คือเรือนจำของศาลเป็นการฝากขังอยู่ นะแต่ระหว่างนี้เขาก็ใช้โทรศัพท์ได้นะ
ใช่แล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะถามว่าคิดว่าเขาทำคนเดียวหรือเป็นกระบวนการครับ
กระบวนการครับ
กระบวนการ
กระบวนการทำเป็นกระบวนการเลยว่าได้แล้วทุกอย่างมันเหมือนถูกเซตถูกจัดขึ้นมาเพื่อหลอก
อืม
แล้วก็ มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีการแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ แอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวพี่เชื่อไหมว่าคนที่มาฟ้องคนที่มาวันนี้คิดจะฆ่าตัวตายเกือบ 50% เพราะว่าเขามันคือเงินก้อนสุดท้ายของเขาของผมอาจจะไม่ใช่ก้อนสุดท้ายผมสามารถหาใหม่ได้แต่ว่าคนที่เป็นก้อนสุดท้ายล่ะเขาเกือบฆ่าตัวตายนี่มันคือกระบวนการการฉ้อโกงแบบ
ครับ
ถ้ามันผมไม่เปิดมันก็จะไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้
เราจะขุดรากถอนโคนเนาะ
เอาแค่
ขุดครับผมให้ถึงที่สุดขุดต่อ
ขุดต่อ
คาดหวังว่าจะได้เงินคืนไหม
ไม่คาดแล้วครับผมสิ่งที่ผมได้มีค่ามากกว่าเงินแล้วตอนนี้เพราะว่า
ไม่คาดมาสักพักแล้วค่ะ
มันทำให้สังคมได้รับรู้แล้วว่ามันมีกลสรุบายมีมิจฉาชีพแบบนี้มีกลสรุบายแบบนี้
<laughs> มีแบบนี้อยู่
ผมอยากเอาเงิน8ล้านที่ผมเสียไปเป็นเหมือนการซื้อหนังสือเล่มนึงให้กับประชาชนคนไทยทุกคนได้อ่านถึงไหมฮะในหัวตอนนี้คิดอยู่เสมอว่าเงินที่8ล้านที่เราหามามันมาจากไหนมันมาจากการนั่งไลฟ์สดขายของ
ใช่
เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นทุกวันแล้วก็ พ่อกับแม่ก็ไลฟ์ด้วยแล้วก็น้องสาวก็ไลฟ์ด้วยพี่มัน
อืม
เหนื่อยมากจนกว่ามันจะได้มาขนาดนี้ เรา ก็ไม่อยากดราม่าแต่ว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้เราอ่อนแอมาก
อืม
แล้วมันผมเห็นหน้าคนที่มาวันนี้แล้วเขาอ่อนแอเหมือนที่ผมอ่อนแอ
อืม
แล้วเขาไม่มีที่พึ่งเหมือนที่ผมมีแต่ผมอะมีทั้ง แม่เวฟมีทั้งพี่เบียร์มีทั้งมาตูมมีทั้ง มีพี่ๆสำนักข่าวที่ช่วยมีคนรอบข้างที่ช่วยตอนนี้
คนรอบข้างอีกเยอะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ผมอยากให้คดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วผมอยากให้แบบ สังคมรับรู้ว่ามันมีการโกงแบบนี้อย่าตาหน้าว่าเราโง่ครับเพราะว่าคนที่เขามาหลอกเรากับคนที่ถูกหลอก
อืม
มันต่างกันเราจริงใจกับทุกอย่างเราซื่อสัตย์กับทุกอย่างแต่คนที่เข้ามาหาเราเขาไม่ได้จริงใจกับเราทุกคนฝากเตือนภัยด้วยนะครับผมอยากให้เคสนี้เป็นเคสศึกษาและอยากให้ทุกคนจดจำแล้วฝังไว้ลึกๆว่า
เป็นบทเรียน
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแล้วก็ไม่มีใครที่หวังดีเท่ากับตัวเราเอง
ใช่
โอเคค่ะ